ปีนี้ถือว่าดกแล้วก็ไม่ร่วงครับ นะถ้าผลขนาดนี้ถือว่าไม่ร่วงแล้วแหละถ้าร่วงเขาคงร่วงไปแล้วครับเนี่ย เป็นเงาะโรงเรียนครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีช่วงบ่าย สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปอัปเดตเงาะครับเงาะโรงเรียนที่ปลูกไว้ประมาณ4ต้น อัปเดตหลังจากที่ติดดอก นะครับติดดอกแล้วติดผล3เดือนแล้วครับนะ อันนี้ต้นเล็กต้นแรกต้นเล็กครับ ต้นนี้ก็ติดผลนะต้นเล็กๆนี่ครับ เป็นเงาะโรงเรียนที่ผม ได้สายพันธุ์มาจากจันทบุรีครับพี่สาวซื้อมาให้ พี่สาวตอนนั้นเขาทำสวนอยู่จันทร์ครับเขาซื้อมาให้ผมฝากเขาซื้อนะครับซื้อมาด้วยกัน 4-5 ต้นก็มีปลูกไปแล้วก็ตายก็มีครับไม่ใช่ ใช่ว่าปลูกแล้วจะรอดทุกต้นนะโตก็โตไม่เท่ากัน แต่มีต้นหนึ่งครับที่ ติดผลเยอะที่สุดก็คือต้นนี้แหละ ติดผลเป็นปีที่2ครับนี่นะ ปีนี้ถือว่าดกแล้วก็ไม่ร่วงครับ นะถ้าผลขนาดนี้ถือว่าไม่ร่วงแล้วแหละถ้าร่วงเขาคงร่วงไปแล้วครับเนี่ย เป็นเงาะโรงเรียนครับ ที่เห็นใบที่เป็นแห้งๆเงี้ยคือ เรื่องของการขาดน้ำครับเราให้น้ำไม่เพียงพอนะช่วงที่เขาติดผลเนี่ยเขาต้องการน้ำสม่ำเสมอแล้ว การให้น้ำไม่เพียงพอแล้วช่วงเมื่อกี้ฝนไม่ตกด้วยนะ ทำให้เขาใบ ไหม้ครับไม่เป็นไรนะใบไหม้แต่ว่าผลเขาก็ยังโอเคอยู่ยังเยอะอยู่ นี่ กำลังโตครับ นะกำลังโต3เดือนหลังจากติดดอกมาแล้วก็ติดผล ผมก็อัปเดตให้ เพื่อนๆ FC แฟนคลับทางช่องได้ชมอยู่เรื่อยๆครับสำหรับใครที่กำลังคิดอยากจะปลูกเงาะนะในภาคอีสาน ขอนแก่นบ้านผมเนี่ย คือปลูกได้ครับเงาะเป็นผลไม้เมืองร้อนนะ ปลูกได้อากาศ ร้อนนะครับร้อนๆแรงๆเนี่ยปลูกได้ติดผลได้อย่างผมเนี่ยก็ใช่ว่าผมจะดูแลดีนะผมก็ดูแลไม่ค่อยดีหรอกมีแค่ระบบน้ำให้น้ำให้ปุ๋ยบ้าง นะให้ปุ๋ยบ้างมันก็สามารถติดผลให้เราได้นะครับมันบ่งบอกว่าเงาะเนี่ย มันดูแลไม่ยากนะครับ ดูแลไม่ยาก นี่ผลมัน นะครับดูแลไม่ยากนะปลูกเลยครับนะถ้าใครคิดอยากจะปลูกไว้กินนะหรือว่าอยากจะปลูกไว้ขายก็ปลูกเลยนะครับเพราะว่าเงาะ ก็ปลูกได้ทั่วประเทศครับก็เห็นมีหลายๆสวนเขาปลูกกันทางภาคอีสานเนี่ยเขาปลูกกันมานานแล้วส่วนผมเพิ่งมา ทดลองปลูกครับอันนี้เป็นเงาะอายุ5ปี ติดผลมาแล้ว2ปีครับปีนี้ติดผลเยอะด้วย นี่นะ เงาะโรงเรียน สาเหตุที่อยากปลูกเงาะก็คือชอบครับนะ ชอบกินชอบทานนี่แหละ ชอบกินชอบทานก็หามาปลูก พอติดผลก็ทำให้เรา รู้สึกดีใจนะครับว่าผลไม้ที่เราหามาปลูกเนี่ยมันติดผล รู้สึกดีใจนะครับ นี่นะนี่อันนี้ก็เยอะนะ10 กว่าผลได้ นี่ก็ เหมือนกันนะครับหลายผลอยู่ ต้นนี้ติดเยอะครับ นะส่วนต้นนี้ก็ติดต้นนี้ติดไม่เยอะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะ มันแตกใบอ่อน นะครับช่วง หลังปีใหม่เนี่ยมันแตกใบอ่อนทำให้มันติดต้นนี้ติดไม่เยอะติดปะปลาย ส่วนต้นเล็กๆเนี่ยก็ติดอยู่นะ แต่ก็ไม่เยอะนะครับเนี่ย เงาะโรงเรียน ครับ นะทนแล้งนะครับเงาะเนี่ยทนแล้งนะ ถือว่าทนแล้งทนอากาศร้อนได้ดี ถ้าใครคิดจะปลูกปลูกเลยครับไม่ต้องรีรอนะครับช่วงนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วปีนี้ฝนมาไวครับมาช่วงปลายเมษาเลยนะครับช่วงนี้ ใครที่กำลังคิดอยากจะปลูกผลไม้หรือว่า ทำเกษตรเนี่ยครับ ก็ลงมือได้ครับจัดการนะครับจัดการวางแผนเรื่องของการปลูกระบบน้ำอะไรต่างๆนะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ